จงมองดูพระฉบับแบบของชุมพาบาลที่ดีเสมอ พระองค์ไม่ได้เสด็จมาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่เพื่อทรงรับใช้ผู้อื่น บทเทศที่พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู ได้มอบให้กับบรรดาพระสงฆ์ โดยปรารถนาให้พระสงฆ์ที่เปรียบดังนายชุมพาบาล ได้ตระหนักถึงชีวิต ที่ต้องแบกรับพันธกิจและมีจิตรมที่พร้อมจะเสียสละตามแบบอย่างขององค์พระคริสตเจ้า และชีวิตของท่านในฐานะพระสงฆ์คือสิ่งที่สะท้อนและเป็นที่ประจักษ์แก่คริสตชนชาวไทยมากว่า 50 ปี พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู พระสังฆราชกิตติคุณแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เกิดเมื่อวันที่ 24 มกราคม 1929 ท่านและครอบครัวเป็นสัตบุรุษวัดนักบุญเปโตรสามพราน เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนนักบุญเปโตร ในปี 1940 ได้เข้ารับการศึกษาที่สามเณรลาลัยพระหฤทัยศรีราชา จังหวัดชลบุรี จากนั้นได้ย้ายไปศึกษาที่สามเณรลาลัยบางช้าง จังหวัดราชบุรี หลังจากนั้นอีก 4 ปี จึงย้ายกลับมาเรียนต่อที่สามเณรลาลัยพระหฤทัยศรีราชา จนกระทั่งในปี 1953 ได้เดินทางไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยโปปากันดาฟีเด ณ กรุงโรม ในสาขาวิชาปรัชญาและเทววิทยา จนได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 1959 ท่านได้ดำเนินชีวิตสงฆ์ด้วยความมุ่งมั่น เต็มเปี่ยมด้วยจิตรมแห่งรักและรับใช้มาโดยตลอด จนกระทั่งในวันที่ 3 มิถุนายน 1973 อัครสังฆมณฑลกรุงเทพได้มีพระอัครสังฆราชองค์ใหม่ ที่สืบตำแหน่งต่อจากพระอัครสังฆราชยวงนิตโย คือพระอัครสังฆราชไมเคิลมีชัยกิจบุญชู และหลังจากนั้นในปี 1983 สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่ 2 ทรงวางใจ และแต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งพระคาร์ดินัล ซึ่งนับเป็นพระคาร์ดินัลพระองค์แรกในประวัติศาสตร์พระศาสนจักรคาทอลิกแห่งประเทศไทย
องค์สมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 ได้ทรงพระกรุณาแต่งตั้ง ให้ตัวผู้พูดนี้ได้รับหน้าที่ตำแหน่งอัครสังฆราชแห่งกรุงเทพแทนพระคุณเจ้ายวงนิตโย วันที่ 3 มิถุนายนเป็นวันที่ ได้ถูกกำหนดไว้ สำหรับการพิธี อภิเษกอัครสังฆราชแห่งกรุงเทพในฐานะที่ต้องรับหน้าที่และมีความรับผิดชอบงานพระศาสนจักรแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพโดยตรงนั้น แน่นอนก็มีความหนักใจ มีความกังวลใจ และอื่นๆเป็นของธรรมดาเพราะรู้สึกตัวว่าเป็นหน้าที่อันสำคัญ เป็นภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย แต่ด้วยพระพรของพระที่เห็นว่า ให้ รับผิดชอบในงานนี้ก็น้อมตามน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าที่จะรับงานนี้และหวังอย่างยิ่งด้วยว่าในความต้องการเวลานั้นและมั่นใจในเวลานั้นด้วยว่า พระเป็นเจ้าจะทรง เป็นกำลังใจพระเป็นเจ้าจะทรงอวยพรให้ชีวิตและกิจการภาระหน้าที่นั้นได้ดำเนินไป ได้บังเกิดผลต่อบรรดาพี่น้องสัตบุตรโดยทั่วไป นี่ความรู้สึกเป็นเช่นนั้น ก็ในฐานะที่ได้รับหน้าที่เป็นอัครสังฆราชผู้ปกครอง อัครสังฆราชกรุงเทพ แล้วก็เบื้องต้นก็พยายามที่จะเรียนรู้ว่าหน้าที่ของตนมีหน้าที่อะไรบ้าง ความรับผิดชอบเพียงใดบ้างก็พยายามศึกษาในเบื้องต้นและเมื่อรู้ว่าพระศาสนจักรโดย คำสอนโดยหลักการแล้วนั่นคือให้มาเป็นผู้ดูแล สัตบุรุษคริสตชนให้ดำเนินชีวิตตามคันลองแห่งพระบัญญัติของพระพุทธเจ้าเพื่อดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าในโลกนี้และเพื่อจะไปสู่จุดหมายปลายทางแห่งชีวิตคือชีวิตหน้าเป็นชีวิตนิรันดรด้วยเหตุนี้จึงพยายาม ที่จะ จัดการให้บรรดาพี่น้องสัตบุรุษได้รู้ว่าความเป็นคริสตชนความเป็นคริสตังดังกล่าวเนี่ยพึงต้องปฏิบัติอะไรโดยให้ทางฝ่ายวัดต่างๆโรงเรียนต่างๆได้จัดให้มีการอบรมให้มีการร่ำเรียนพระธรรมคำสอนและปฏิบัติกิจศาสนาอันที่สอง ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองตามที่พระศาสนาจักรพึงปรารถนาและเป็นพระประสงค์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้มาดูแลฝูงแกะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามในมิติต่างๆเพื่อให้ลูกแกะทุกๆตัวได้รับการเลี้ยงดูให้ได้รับการดูแล นั่นคือให้เขาได้สามารถปฏิบัติกิจศาสนาได้อย่างดีสะดวกมากที่สุดให้บรรดาสมาชิกของพระศาสนาจักรเยาวชนได้รับการ ร่ำเรียนได้รับการศึกษาให้เจริญเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีจึงพยายามที่จัดให้มีสถานการศึกษาตามวัดต่างๆที่ดีขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น และก็ยังดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และอีกประการหนึ่ง ระเบียบต่างๆที่ บรรดาผู้ร่วมงานคือบรรดาพระสงฆ์และนักบวช ในความดูแลในการปกครองนั้น เราก็ปรารถนาเรียกร้องวอนขอให้บรรดาพระสงฆ์ก็ดีบรรดานักบวชก็ดีและบรรดาคฤหัสถ์ต่างๆก็ดีให้ความร่วมมือในกิจการต่างๆในแขนงต่างๆในมิติต่างๆของงานของพระศาสนจักรได้ดำเนินได้พัฒนาขึ้นแล้วก็ปรากฏว่า ด้วยความชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเป็นเจ้าอย่างมากๆที่บรรดาพระสงฆ์ต่างๆทั้ง พระสงฆ์สังฆมณฑลพระสงฆ์ ธรรมทูตต่างๆนักบวชทั้งชายและหญิงได้ให้ ความร่วมมืออย่างแข็งขันด้วยดีมาโดยตลอดและเป็นที่น่าดีใจ ที่ พระศาสนาจักรให้ความสำคัญแก่ฆราวาส มอบหมายบทบาทให้แก่ฆราวาส ในสังฆมณฑลของกรุงเทพเหล่านี้ก็จึงได้มีการพัฒนาให้มีการอบรมให้มีการสัมมนาเพื่อ เพิ่มความรู้เพื่อเพิ่มความสำนึกให้บรรดาสมาชิกฆราวาสทั้งหลายได้สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบที่ชีวิตตนมี เพราะฉะนั้นกิจการต่างๆของสังฆมณฑลกรุงเทพจึงพูดได้ว่ามีความเจริญก้าวหน้ามีการพัฒนาขึ้น ซึ่งณที่นี้ในวันนี้ก็อยากจะแจ้งจากหัวใจว่าเราขอบใจในน้ำใจอันดีความพยายามอันดีที่บรรดาพี่น้องสัตบุรุษให้ความ น้อม ในพระพรของพระนี้และนำไปปฏิบัติและพยายามช่วยให้งานพระศาสนาจักรปรากฏ แจ้งเป็นที่ประจักษ์จนถึงทุกวันนี้ เราจึง ปรารถนา ในสังฆมณฑลของเราบรรดาพี่น้องสัตบุรุษตามวัดต่างๆเห็นคุณพ่อซึ่งรับหน้าที่เป็นคุณพ่อ จะเป็นเจ้าวัดก็ดีเป็นคุณพ่อประหลัดคุณพ่อที่ทำหน้าที่อะไรต่างๆจง โปรดให้ความเห็นใจ ต่อพี่น้องสัตบุรุษของตนมากขึ้น โดยเห็นว่า เขาเป็นผู้ซึ่ง พระเป็นเจ้าส่งมาให้อยู่ในหัวใจในความรักในความเมตตา ในความเอ็นดูที่พระเจ้ามอบให้แก่เราทุกๆคน และตามที่พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้สังคมเนี่ย ทุกๆสังคมไม่ว่าใน พระศาสนาจักรทั่วโลกพระศาสนาจักรในประเทศไทยหรือสังคมในเขต พระศาสนาจักรท้องถิ่นแห่งสังฆมณฑลกรุงเทพอยากจะได้เห็นพี่น้อง มีความสามัคคีมีความรักกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน พร้อมที่จะ ร่วมมือร่วมใจกันเดินหน้าต่อไป ที่จะทำให้ ข่าวดีของพระเป็นเจ้าและความเชื่อมั่น และความหวังในชีวิตของบรรดาประชาชนในสังคมนี้ได้ ดำเนินต่อไปอย่างบังเกิดผลและผลที่ถาวร
นี่คือแบบอย่างอันแท้จริงในชีวิตสงฆ์ของพระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู คือการเป็นนายชุมพาบาล ผู้นำพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทย และอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เติบโตไปด้วยการนำของพระจิตเจ้า ท่านเป็นสงฆ์ผู้บันดาลความศักดิ์สิทธิ์ คือศาสนาบริกรผู้เชื่อมโยงประชากรกับพระเจ้า คือผู้อภิบาลประชาสัตบุรุษด้วยความรัก เสมือนบิดาที่มีต่อบุตร และยังเป็นประกาศกผู้ประกาศพระวาจาของพระเจ้าได้อย่างจับใจ แก่เราคริสตชนทุกคน 50 ปีแห่งการอภิเษกเป็นพระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ และ 40 ปีที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัล พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู ยังคงเป็นดังลมใต้ปีก ที่คอยประคับประคองคริสตชน ให้ดำรงอยู่ในความรัก และพระเมตตาของพระคริสตเจ้าเสมอ